ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์จะเห็นธรรมในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จิตใจบริสุทธิ์หมายถึงจิตที่ปราศจากความเศร้าโศก ความโกรธ ความหลง หรือความปรารถนาในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ชั่ว และไม่สมควร เป็นจิตที่ปราศจากความคาดหวัง หรือการยึดติดในผลลัพธ์ จิตที่บริสุทธิ์คือจิตที่เต็มไปด้วยเมตตา กรุณา และปรารถนาดีต่อผู้อื่น การฝึกจิตให้บริสุทธิ์คือการฝึกให้รู้จักการปล่อยวาง ไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ถาวร เช่น ความมั่งคั่ง ความสวยงาม หรือความสำเร็จที่มักจะผ่านไปตามกาลเวลา จิตใจบริสุทธิ์ทำให้เราเข้าใจการเกิด และดับของสิ่งต่างๆ ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดที่คงทนถาวร สิ่งที่เรารักและปรารถนา บางครั้งก็จะจากไป หรือบางสิ่งที่เรากลัวและไม่ต้องการก็เกิดขึ้น แต่การที่เรามีจิตใจบริสุทธิ์ทำให้เราสามารถยอมรับความจริงนี้ได้อย่างสงบ ไม่ทุกข์ใจหรือเสียใจเมื่อสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น และไม่หลงมั่นในความสุขที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว การเข้าใจในหลักการของอนิจจัง ความไม่เที่ยง ช่วยให้เรามองเห็นธรรมในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราจะไม่ยึดติดหรือหลงไหลในสิ่งเหล่านั้น แต่จะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เกิดขึ้น แล้วก็จะดับไปตามกาลเวลา การฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม เราสามารถเริ่มต้นได้จากการฝึกสติและสมาธิ เช่น การนั่งสมาธิ หรือการทำจิตให้เป็นปกติในทุกๆ การกระทำ การฝึกจิตให้เป็นกลางๆ โดยไม่ยึดติดกับความดี หรือความเลวของสิ่งต่างๆ แต่พยายามที่จะมองทุกอย่างในแง่ของความเป็นจริง จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในธรรม และเห็นธรรมในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การปล่อยวางความรู้สึกที่ยึดติดในอดีต และไม่ห่วงใยในอนาคต จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและปราศจากความวิตกกังวล การฝึกจิตใจให้เข้าใจและยอมรับธรรมชาติของชีวิต จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในสภาวะของความทุกข์ และสามารถมองเห็นความสวยงามในทุกขณะของชีวิต โลกนี้อาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความทุกข์ แต่เมื่อเราฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ เราจะสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีสติและความเข้าใจ เราจะเห็นธรรมที่ซ่อนอยู่ในทุกความเคลื่อนไหวของชีวิต และเข้าใจว่าทุกข์และสุขเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นทางจิตใจเท่านั้นเอง